สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีคำนวณสูตรหวยยี่กี่กันนะครับ สูตรง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเรานำเลขรอบที่ออกก่อนหน้ามาคำนวณนะครับ ก็คือสูตรจะเป็นตามนี้นะครับ ก็คือเราเอาหลักหน่วยบนมาบวกกับหลัก 10 ล่างครับ หลักหน่วยบนคือ 9 ครับ มาบวกกับ 7 คือหลัก 10 ล่างนะครับ ก็เท่ากับ 16 แต่เราจะตัดแค่เลขตัวท้ายมาเท่านั้นคือ 6 เราก็เก็บ 6 ไว้ แล้วต่อไปเราก็นำเลขหลัก 10 บนมาบวกกับหลักหน่วยล่าง ก็คือ 3 มาบวกกับ 9 ก็เท่ากับ 12 เราก็เอาแค่ 2 มา เราก็เอา 2 นี้มาบวกกับ 6 ที่เราบวกไว้ตะกี้นะครับ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 เราได้ 8 นะครับ แล้วเรานำ 8 ตัวนี้มาบวกกับหลักร้อยบนนะครับ ก็คือ 3 8 บวก 3 เท่ากับ 11 แต่เราจะเอาแค่ตัวท้ายมานะครับ ก็คือ 1 เอา 1 มาคูณกับจำนวนรอบก็คือรอบที่ 15 นะครับ ดูง่ายๆเลยรอบที่ 15 1 คูณ 15 เท่ากับ 15 นะครับ เลขรอบต่อไปก็คือรอบที่ 16 จะมี 1 กับ 5 เราก็นำ 1 กับ 5 มารูดวิ่งบนล่างได้เลย ดูซิจะมีไหม มา 1 กับ 5 มา 3 เด้งเลยครับ ดูง่ายๆครับ สูตรก็มีแค่นี้ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ